เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดัดโช้ค-แผงคอของ รถรุ่น ที่เราคุ้นเคยเลย KZL ครับ scoopy-i แต่ตัวนี้เป็นกระบอกโช้คสีดำนะครับ เป็นล้อแม็ก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ตัว เนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ รู้สึกว่า ตัว ระนาบมันจะเอียงเยอะเลย ระนาบก็คือว่า บังโคลนหน้ากับล้อหน้ามันไปคนละทาง เดี๋ยวเราค่อยๆแต่งระนาบก่อน ระนาบต้องดัด พร้อมไปกับแนวแกนโช้ค-แผงคอเลยนะครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอหมายความว่า ให้ ด้านหลังของบังโคลนหน้า ไม่เข้าไปชิดเครื่องยนต์หรือชิดตัวถังมากจนเกินไป ให้กลับไปสู่ค่าเดิมของมัน เนี่ยครับเดี๋ยวเช็คแบบนี้ แนวแกนโช้ค-แผงคอเช็คแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปวัดดูสิว่าที่เราดัดเมื่อกี้เนี่ยเป็นไงบ้าง มันขาดหรือมันเกิน หรือมันพอดีลองเช็คดูครับ เช็คฉากดู ทั้งโช้คทั้งแผงคอทั้งแกนแผงคอ เพื่อเราจะได้ประเมินสถานการณ์ว่าเราจะ ดัดไปทางไหนต่อ รีเช็คด้วยเวอร์เนียร์ เรารู้แล้ว ว่ามันหุบมากเกินไป มันต้องจับทางหน่อย ไม่ได้ฉาก ใช้ไม้รองกระบอกโช้คครับ ใช้ซุปเปอร์ลีนรองน็อต ใช้เหล็กรองซุปเปอร์ลีนอีกหน่อยนึง ซุปเปอร์ลีนสีขาวๆอันเนี้ยอันประมาณ100 บาทครับต้องถนอมมาหน่อย หาอะไรรองไว้หน่อย กันมันเสียหายหน่อย ใช้ ไม้กันงัดนะครับกันมันตีหน้า ดัดแนวตั้งต้องระวังนะครับดัดแรงไม่ได้ ดัดแล้วลองเช็คดูที่ได้ไหมเมื่อกี้เนี่ยที่ดัด มันขาดหรือมันเกินหรือพอดี ยังไม่ได้ครับ แนวตั้งแนวเนี้ยแนวตั้งเนี่ยมันกดแรงไม่ได้นะครับ กดแรงอะเด้งกึ้งตีหน้านี่งานเข้าเลยครับ ต้องระวังนะครับไฮดรอลิกมัน เป็นการได้เปรียบเชิงกลครับ มันแรงอยู่ ตัวเล็กๆยัง30 ตันเลยนะครับเนี่ย เราลองเช็คกันดูว่า มาไหม ถ้าไม่มาเดี๋ยวให้คนไปตาม ยังไม่มาอีก อีกหน่อย แนวตั้งบางทีมันกดแรงไม่ได้ครับ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆต้องหมุนโช้คไปดัดแนวนอนเนาะ ถ้าพอดัดได้ก็ไม่ต้องเสียเวลาหมุนครับ ถ้าพอดัดไหวนะ แต่บางตัวบางยี่ห้อบางรุ่นมันแข็งมาก มันต้องหมุนไปดัดแนวนอนครับ เช็คดู หลายรอบหน่อยนะครับ มันจะกี่รอบมันแล้วแต่สภาพหน้างานครับ ถ้ามันใกล้เคียงแล้ว เดี๋ยวเราไปดัดส่วนอื่นก่อนดัดระนาบก่อน แล้วเดี๋ยวไปเก็บงานอีกหนึ่งรอบตอน ครั้งสุดท้าย ตอนรีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุด ดัดแล้วตัวนี้มันได้นะครับไม่ใช่มันจะได้เลยนะครับ เดี๋ยวพอเราดัดส่วนอื่นก็ทำให้ส่วนที่เราดัดได้แล้วเสียหายได้นะครับ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบเนี่ยต้องดัดพร้อมกันนะครับ ได้พร้อมกันครับแนวแกนโช้คแบบนี้ครับ กับระนาบครับ ต้องได้พร้อมๆกันเลยนะครับถ้าอันใดหนึ่งไม่ได้ใช้ไม่ได้ทั้งสองอันเลยนะครับ ดัดไปวัดไปเช็คไปครับให้เครื่องมือบอกเราว่า จะให้เราดัดไปทางไหน ดัดแค่3ส่วนนะครับที่ดัดนะ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบแล้วก็ฉาก มีฉากแกนโช้คกับฉากแผงคอฉากแกนแผงคอนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากเช็คดู ประมาณไหน ใกล้เคียงหรือยัง ให้เครื่องมือมันเป็นตัวบอกเรานะครับ ไม่ต้องกะไม่ต้องเดานะครับให้เครื่องมือบอกหมดเลยครับ ให้ฉากมันบอกเราให้เวอร์เนียมันบอกเรา ให้แท่นวัดแท่นเช็ครัดหน้ามันบอกเรานะครับ อันไหนได้อันไหนไม่ได้ ถ้าเราเล็งเอากะเอามันบางวันก็เล็งได้บางวันก็เล็งไม่ได้ครับ อันนี้แนวแกนโช้คแผงคอครับ อันนี้ดัดระนาบนะครับ ระนาบคือบังโคลนหน้ากับล้อหน้าตรงกลางกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับ ดัดไปก็เช็คไปครับ เช็คไปก็ดัดไป ไม่ได้ก็ดัดใหม่ กลับหน้ากลับหลังให้ถูกนะครับ ฝั่งไหนมันโก่งขึ้นฝั่งไหนมันแอนลงนะครับ ถ้ามันแอนลงดัดลงไปอีกนี่ยุ่งเลยนะครับ ต้องดูให้ดีด้วยนะครับ ดัดไปวัดไปครับ จุดรอง จุดกดนี่ก็สำคัญนะครับ ต้องคอยดูด้วยนะครับว่าเราลองจุดนี้แล้วอ่ะ มัน เป็นไปตามดังที่เราต้องการให้มันเป็นไหม ถ้ามันไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการให้มันเป็นให้ขยับจุดรองจุดกดไปนะครับ เช็คดูครับก็ได้ไหม ฉากเวอร์เนียระนาบ ฉากของแกนโชคฉากของแกนแผงคอ มันคืนครับเนี่ยมันคืนดัดถ่างไว้แล้ว พอเรามาดัดระนาบมันจะคืนครับ เราดัดได้ไปแล้วครับตัวเนี้ยแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้ว บางทีเราดัดไปแล้วเราไม่มารีเช็คอีกรอบหนึ่งเรานึกว่าที่เราดัดไปแล้วนั้นมันได้แล้ว แต่บางทีมันก็ ดัดอีกจุดหนึ่งครับมีผลกระทบถึงอีกจุดหนึ่ง งั้นก่อนส่งงานอย่าลืมนะครับ รีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดอีกหนึ่งรอบครับ ก่อนจะส่งงาน ถ้าปล่อยไปนี่พลาดเลยครับ วัดทุกส่วนเลยครับที่ทำไปแล้วนะครับ มันก็มีแค่3ส่วนเนาะ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบแล้วก็ฉากมีแค่นี้ แนวแกนโช้คแผงคอต้องวัดบนแท่นนะครับบนแท่นดัดไฮดรอลิกเนี่ยครับ ส่วนระนาบกับฉาก วัดบนแท่นวัดระนาบนะครับ ตอนนี้ต้องมาเก็บ รายละเอียด เล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีมันนิดนึงอ่ะ พอดัดแล้วมันกระทบแต่จุดนี้ไปกระทบจุดนู้น ไม่ได้อยู่นิดนึงไม่ได้อยู่นิดนึงตรงนี้ครับ เมื่อ เรา มาถึงจุดนี้เราก็มารีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดกันอีกหนึ่งรอบครับ เช็คระนาบครับ เช็คให้ดีนะครับอย่าให้พลาดนะครับจุดนี้ครับ ฉากครับเวอร์เนียครับ ฉากครับ ทุกอย่างเลยครับเช็คอีกหนึ่งรอบครับ โอเคครับ ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ